แต่คันนี้ได้ปี 23 ปีใหม่สุดของวันนี้เลยนะคะ เหมือนยกคลัง YARIS 1.2 สปอร์ตมาไว้ที่เรานะคะ
1.2 สปอร์ตมาเลย คันนี้อะไรโอ้7,000 โลสุดยอด
ไม่ต้องดูอะไรกันเยอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการรถเด็ดเพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ
วันนี้รู้สึกเหมือน power มันลดลงนะ
ไม่มีไม่มีไม่อ่อม บอกเลยนะคะว่าวันนี้โอ้โหบอกเลย คลัง Toyota YARIS ที่เยอะที่สุดในเอกภพนะคะ อยู่กันที่เพชรยนต์แล้ว ตอนนี้รวมๆกันน่าจะมากกว่า 50-60 คันได้แล้วนะคะคุณแม่
ใช่ค่ะใครสนใจ YARIS 5 ประตูนะคะมาที่เพชรยนต์คุณแม่บอกได้เลยว่าต้องโดนสักคันหนึ่ง
ค่ะ ถูกต้อง
นะคะมีทุกรุ่นทุกแบบทุกสี
นี
ทุ่ กอะไรของทุกเลย
คือวันนี้แค่วันเดียวก็เข้ามา 5 คันแล้วอะคิดดูว่าสต็อกเราต้องเยอะขนาดไหนนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วบอกเลยนะว่าเป็นหนึ่งในอีกรถที่ขายดีมากใช้อึดถึกทนมากตามสไตล์โตโยต้าแล้วนะคะ แล้วก็มีความสวยน่ารักแต่งง่ายเนาะใช้งานง่ายกับคนเมือง
ใช่ ใช้งานง่ายแล้วก็เขาเรียกว่าเขาเป็นเจ้าแม่เลยเจ้าแม่ของรถ5ประตูเลยก็ว่าได้เพราะทำมารุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นมาค่อนข้างยาวนาน
ค่ะ ค่ะ สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันนะคะ
ยิ่งโอ้โหนี่
ยิ่งโตยิ่งสวยอะ
ยิ่งโตยิ่งสวย
ถ้าไม่ให้เสียเวลา
ยิ่งโตยิ่งสวยโอเคเริ่มเลย
ไปกันเลยนะคะ กับคันนี้ก่อนเลย คันนี้นะคะ คุณแม่เป็นตัว 1.2 สปอร์ตนะ
โอ้โห
1.2 สปอร์ต ปี 2022 ค่ะ คันนี้เลขไมล์ไม่ถึง 30,000 เข้าใหม่ๆ ตอนนี้อยู่ที่เราสนอยู่ที่ราคา
ราคาเท่าไหร่คะลูก
419,000 บาทค่ะ
419,000 บาทใหม่เท่าไหร่คะ
ใช่เลขไมล์อยู่ที่ไม่ถึง 30,000 ไงที่บอกไปเมื่อกี้
โอ้โหไม่ถึง 30,000และอย่าง
เป็นรถปี 22 นะ
เฮ้ยหนูแค่แต่งรอบคันนี่ก็หลายตังค์แล้วนะเห็นไหมคะเนี่ยแล้วก็สภาพสวยมากแต่งขึ้นมากอะคันเนี้ย
ถูกต้อง ค่ะ ให้ดูรอบคันได้เลย อันนี้สภาพรถเข้าใหม่นะคะ ตามกิมมิครายการเรานะ
ใช่
รถเข้าใหม่ให้ดู โอ้โห
บอกก่อนเดี๋ยวเน้นย้ำก่อนเน้นย้ำก่อนว่ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างเลยลงจากเทรลเลอร์
นี่เข้าใหม่จริงเหรอ ค่ะ ไม่ได้ล้างสียังไม่ได้ล้างสีดูดฝุ่น
ลงจากเทรลเลอร์ก็มาวางไว้ตรงนี้เลย
มีแค่นี้ ซึ่งตรงนี้เราเก็บอยู่แล้วนะคะ
ใช่เนี่ยทุกคนจะเห็นด้วยกันเลยค่ะว่าก่อนที่เราจะไปปรับสภาพรถสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
คันนี้สวยจริงนะคะได้เป็น
รายการคืออะไร
แม็กซี่ two-tone แล้วนะขิงได้สเกิร์ตรอบคันนะคะฟิล์มมีอยู่แล้วแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีกันสาดด้วยอะไรด้วยนะคะด้วย
กัน ยิ่งฝั่งนี้กริบมาก
แล้วไมล์30,000 กว่าแล้วสีนี่สวยมากอ่ะ
ต้องค่ะ
แต่งขึ้นด้วยนะตอนแรกคุณแม่ว่าสีเทาเดี๋ยวเหมาะกับคนที่อายุขึ้นมาหน่อยนึงแต่พอแต่งก็ได้ความเป็นวัยรุ่นเหมือนกันนะคะคันนี้คุ้มเลยนะ400,000ได้นะ419,000 ปี
แต่งแซมแดงเนาะ 19,000
2020
2
22โอ้โหการันตีศูนย์อยู่นะคะ
นะคะ บอกเลยว่าวันนี้โหมีแต่รถไมล์น้อย มีคันหนึ่งเริ่มต้นที่ 7,000 โล มันมาอีกแล้ว 7,000 โล
โอ้โห มาอีกแล้วเหรอหลักพันโลสุดยอด
โอ้โห หลักพันโลตอนนี้มีเกือบ 10 คันแล้วนะ อ่ะ
มาสีขาวอ่ะ
มาต่อกันที่คันถัดไปกันเลยค่ะตัว 1.2 สปอร์ตเหมือนกัน
เป็นสีขาวอ่ะ
คือวันนี้ที่มามีแต่ 1.2 สปอร์ตเหมือนยกคลังมา
หมดเลยเหรอ ยกคัน
เหมือนยกคลัง YARIS 1.2 สปอร์ตมาไว้ที่เรานะคะ
1.2 สปอร์ตมาเลย คันนี้อะไรยังไงคะลูก
สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว ปี 22 จด
จ้ะ
23 นะคะ
จด 23จ้ะ
คันนี้ก็ราคา 419,000 เหมือนกัน คันนี้แหละคือคันที่บอกว่าวิ่งมาแค่
419,000
7,000 โล
โอ้โห 7,000 โล สุดยอด
ไม่ต้องดูอะไรกันเยอะ
419,000
ค่ะ
7,000 โล แล้วได้สีขาวด้วย สีขาว 5ประตู
ต้อง
มี shark fin มีอะไรยังไง
ใช่ค่ะ
มีทุกอย่างพร้อมให้หมดเลยนะคะ
ใช่เลย
แต่เขาทำสวยมากเลยนะ เขาเรียกว่ามีสีอะไรนะ เปลี่ยนเป็น piano black อะรุ่นเนี้ย
ใช
เป็นอัลติสที่ทำออกมาได้สวยมากๆอัลติส5 ประตู
่ เอาติดอะไร
เฮ้ย พูดผิดอะ
YARIS รถเยอะ โทษทีค่ะ
โอเค บางทีนะคะ วันหนึ่งเนี่ยไอ้รถเด็ดเพชรยนต์เนี่ยถ่ายอยู่หลายคลิป ด้วยความที่รถมาที2-3เทรลเลอร์เพราะฉะนั้นเนี่ย
มาก เราก็ต้องรีบมาก่อนนะคะ
ทีนี้เราก็ต้องทีนี้จะรวมเดี๋ยวก็จะงงกันอีกเราก็
อืม
แบ่ง กลุ่มที่ลูกค้าสนใจเป็นพิเศษแบบอย่างเงี้ยค่ะ มี
ค่ะ
YARIS 5 คัน แล้วก็มา
อุ้ยต้องรีบมานะ คันนี้ได้สีขาวเลขไมล์ 7,000 ราคา 419 เท่ากับตัวที่แล้วเลยขึ้นอยู่กับความชอบและแต่บอกเลยอย่างเนี้ย
การันตีศูนย์ก็อยู่
คือ สเปคคนไทยจะ feel เนี่ยสเปคคนไทยแล้วราคาเท่ากับเพื่อนๆที่เหลือวันนี้อีก 5 ตัวนะคะ
ใช่ โอ้ โห
เดี๋ยวเพื่อให้เป็นการเสียเวลาพาไปดูกันก่อนดีกว่า
ปักมีอีกคันหนึ่งปักมีอีก5
นะคะ
คันนะ
มีอีก3คันเนี่ยยังพาดูไม่เสร็จนะคะสำหรับคันนี้เนี่ย
อันนี้ก็เป็นสปอร์ตอีกสีดำ
ใช่คันนี้ก็เป็น 1.2 สปอร์ตนี้ 1.2 สปอร์ตหมดเลยคันนี้ปี 22 นะคะ เลขไมล์ไม่ถึง 30,000 419,000 บาท
ก็ปีเดียวกันอีก
เลขไมล์ไม่ถึง 30,000
ราคาเท่ากันหมด คุณแม่เคาะราคาพอๆกันหมดเลยนะคะแต่ถ้าใครมาเร็วคุณก็จะได้ไมล์หลักพันเลย
ถูกต้องถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็การันตีศูนย์ก็ยังอยู่
ใช่ค่ะ
แต่ความเห็นไหมหนูเวลาเราเขาจอดสีดำกับสีขาวอ่ะอารมณ์มันต่างเลยนะ
ใช
สีดำได้ความขรึมได้ความโอ้ด้วยความเท่อะสีขาวก็จะได้ความอ่อนหวานขึ้นมาหน่อย
่ คือเอาอย่างนี้ใครสนใจ YARIS นะ ถ้าไม่มาที่เพชรยนต์คือพลาดมาก เพราะอย่างที่บอกคือมาที่เราแล้วมันจบ มันมีให้ดู
ใช่
50 กว่าคัน คือมันต้องโดนสักคัน แล้วบอกเลยนะคะว่าราคาเริ่มต้นเราอ่ะไม่แรง เริ่มที่
ถูก
300,000 กว่าๆเท่านั้นเอง
ถูกมี 300,000 กว่าก็มีนะคะ
นะคะ ใช่ใช่ใช่ใช
ถือว่า เพื่อที่ว่าจะเอามาตอบโจทย์คนที่เป็นสาวกหรือว่าเป็นคนแบบแฟนพันธุ์แท้
่ ใช่เลยค่ะคือเราอยากให้มาที่เราอ่ะ แล้วไม่ต้องไปดูที่อื่นแล้ว
จบที่เรา
เพราะว่าของเราอ่ะเยอะมากจริงๆ
เยอะจริงเยอะจริง
คือเหมือนไปดู 5-6 เต็นท์ นะคะ แต่คือขับรถมาที่เราที่เดียวแล้วมันจบ แล้วประสบการณ์ขายเรามากกว่า
คือ
20 ปี ติดเครดิตมีปัญหาเรื่องไหนปรึกษาเราได้เลย เราเจอมาทุกรูปแบบแล้วนะคะ
ใช่
แล้วเราจะพาไปทางที่เราอ่ะรู้สึกว่ามันดีที่สุดสำหรับลูกค้าเนาะ
ใช่ค่ะ มาดูคันที่4ของเรา
อ่ะ มากันต่อเลยค่ะกับคันนี้นะ 6927 บอกเลยนะคะ โอ้โหเรียกบอกเลยเข้าใหม่นะ คือโกดังนี่มันมีความแบบรถวันหนึ่งวิ่งเข้าเป็น100 คันอะเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกนะคะ
ถูก เข้าเข้าออกออกจริงๆอ่ะ
สำหรับคันนี้นะคะ 1.2 สปอร์ตเหมือนกันแต่คันนี้ได้ปี 23 ปีใหม่สุดของวันนี้เลยนะคะ ปี 23 นะเลขไมล์ 26,000 นะคะ
26,000
ราคาอยู่ที่ 429,000
ซึ่งเป็นแสน 29,000 ก็
ที่ผ่านมาจะ 419 เนาะตรงนู้น
ปีใหม่กว่าปีนึงแต่แพงกว่าแค่หมื่นเดียว
ใช่ ต้อ
แล้วก็
อืม
ง
การันตีศูนย์ก็ยังล้นๆถึงบอกว่าวันนี้ถ้าซื้อยาริสคุ้มมากๆด้วย
ล้นเกิ น ค่ะ
คุณไม่ต้องกังวลเลยรถฉันจะเป็นอะไรยังไงนะคะ เครื่องจะเป็นโน่นเป็นนี่การันตีศูนย์ยังคุ้มไว้อยู่ค่ะ
ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็คันนี้ก็
ให้ดูรอบคันไหมล่ะ
สปอร์ตเหมือนกันไปดูรอบคันหน่อยดูนี่
ให้ดูรอบคันเลยโอ้โหเข้าใหม่คือเอาจริงๆนะคุณแม่
ก็สีบางเดิมทั้งคันเลยนะ
ถ้ามาฝั่งนี้นะมีความรู้สึกว่าแค่ล้างแม็กก็สวยแล้วอะ
ล้างสีดูดฝุ่นขัด
แค่ล้างแม็กสิ่งคือที่เหลือยังสะอาดยังกริบไม่มีรอยไม่มีแม้แต่รอยหินสะเก็ดแบบ
ใช่ เออจริงๆ
ดีดขึ้นมาโดนรถเขาเลยนะคือเพราะว่าไม่เห็นเลย
เออจริง ป้ายทะเบียนพวกนี้ค่ะบางที่เชียงใหม่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปลี่ยนป้ายทะเบียนเทพหมดนะคะไม่ต้อง
น่ารัก ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะเอาไปดูคันสุดท้ายของวันนี้กันอยู่ตรงไหน
อ่ะพาไปดูของวันนี้
อยู่ตรงนี้ค่ะ
อยู่นี่ค่ะคุณ
จ้าเอา อ่ะโอเคค่ะด้วยความที่รถเยอะมากเลยนะคะ
โอ้โห โอ้ยสีนี้ก็สวยนะ
สำหรับคันนี้นะคะคุณตัวปี21ตกปี22นะคะสีเทาดำสวยๆอย่างเงี้ยเลขไมล์ไม่ถึง50,000แล้วราคาคันนี้วันนี้นะสตาร์ทกันอยู่ที่399,000 บาท
โอเค 399,000 บาทปี 2021 มาเยอะนะนี่
ปี2021มาอยู่ที่ไม่เกิน50,000
ไม่เกิน50,000โอ้โหแล้วก็มันสวยมากอ่ะแล้วก็
มาก
เนี่ยวันนี้รถ5 คันก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
7-8 พันใช่ไหมคะกี่
ให้ดูภายในหน่อยละกัน
ดูภายในหน่อยลูกไปได้นะดูให้ดูทีนึง
ไหนๆก็เปิด นะคะโอ้โหข้างในนะคุณแม่แต่งได้
เฮ้ยได้เป็นเบาะหนังอ่ะ
ใช้ได้เบาะหนังสีดำล้วนแต่งล้อกันไปทั้งคันนะคะบอกเลยว่าดีไซน์ออกมาได้ลงตัวสมบูรณ์แบบมากๆนะ
ใช่ เบาะเขาดูแบบดูหรูเลยนะก็ช่างออกแบบตัวทรงเบาะได้ดูหรูแล้วก็เป็นเบาะหนังทั้ง
ใช่ ถูกก็สำหรับใครที่เฮ้ยห้าตูรถนั่งมันจะเล็กหรือเปล่าบอกเลยดูข้างหลังโอ้โหห้องโดยสารกว้างๆใหญ่ๆ
ใบเลย โอ้แล้วก็ลองมาดูที่เก็บ
แล้วมาเอารถมือสองที่เราดูเบาะสิคะ
สวยจังเลย
เบาะอะไรเราคือเราไม่ได้เอาเบาะออกเบาะอะไรมาขายนะ
เนี่ยรถสภาพใหม่เห็นไหมคะเนี่ยบางทีอาจจะมีรอยเลอะรอยเขอะนิดหน่อยนี่ไม่ต้องกลัวล้างทำความสะอาดแป๊บเดียว
ค่ะ ใช่ ต้อง
ราคาหายก็ไม่มีอะไรละเนี่ยเห็นไหมคะ
ต้อง
YARIS เนี่ยถือว่า5ประตูเนี่ยมันเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆ
ค่ะ
สำหรับคุณแม่นะคะเนี่ย ถ้าไม่ได้พับเบาะไปข้างหน้าด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าได้กว้างขวางนะคะแต่ถ้าใคร
ค่ะ ยิ่งถ้าพับอ่ะ
โอ้โหถ้าใครอยากจะได้เบาะนะอยากจะได้แบบว่าอยากจะพับเบาะนะเห็นไหม
ก็ยิ่ง ค่ะ
อันนี้มันถอดออกได้อ่ะ
ได้จ้า
คุณแม่โอ้น่าจะทำเขาเละไปหรอก โอเคนี่เดี๋ยวมันนี่เห็นไหมคะเอามาวางไว้นี่ถ้าเราอยากจะบรรทุกของเยอะเนาะแล้วก็สามารถที่จะเอาไปเก็บไว้ข้างหน้าได้เดี๋ยวนะมันตรงไหนลูก
ใช่เลย อืม อืม
มันเก็บเบาะได้
อืม หาเรื่องให้ตัวเองแล้ว
หาเรื่องให้ตัวเอง
มันจะมีปุ่มอยู่ข้างๆตรง
ทำ
อ๋อโอเคโอเค
นี้ค่ะเห็นไหม
เขาบอกมีตรงนี้ตรงนี้เจอแล้ว
อ๋อจำได้แล้ว เหรอ
ข้างล่างน้องขิงค่ะอันนั้นแหละ
มีปุ่มอยู่ข้างล่างนะคะหาเรื่องให้ตัวเองจริง
นั่นแหละ
อื
เจอไหมคะ
สงสารลูกค้า
ลงค่ะลูกค้ามาดูเลยอีกอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแม่ขอดูให้ก่อนเราจะได้รู้ไงขิงว่าเอ้ยเฮ้ยยายสองแม่ลูกเนี่ยขายรถไม่รู้เรื่องเลย
เจอแล้ว กดแล้ว
เนี่ยกดลง
นี่อ๋อมันอยู่ตรงนี้ขิง
ฉันทำได้แล้วเธอ
<laughs>
มันเธอแล้วนะ
ไม่ปกติอะถ้าเป็นรุ่นเก่าๆขิงมันจะดึงตรงเบาะ
ค่ะใช่ใช่ใช่
มันจะมีอยู่ตรงเบาะใช่ไหมคะแต่ตัวนี้มันอยู่
พอรุ่นใหม่เขาเป็นตัวกด
แต่มันอยู่กดด้านข้างนะคะนี่โอ้มันมีตัวกดด้านข้างโอเคจะได้
บอกเลยว่ายิ่งไอตัวเนี้ยอเนกประสงค์มากเพราะว่าถ้าเราพลิกกลับด้านนะคุณแม่แล้วเราเอามาใส่ถุง
โอ้
บอกเลยนะ
create มาก
อันเนี้ย มันเป็นแบบเขาเรียกเป็นพลาสติก
เป็นพลาสติก
ทำให้เวลาขนของแล้วเป็นของสดของที่มีเปียกนิดนึงเอามาไว้ตรงนี้นะคะจะไม่ซึมลงเบาะแล้วจะไม่มีกลิ่น
โอ้
อ๋อ
อ่ะโอเคนี่ก็
Amazing
อ่ะ
รู้แล้วได้ดูทั้งภายนอกภายใน
ถูกต้อง
ได้ดูทั้งราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ
ค่ะเริ่มต้นที่ 399นะคะสำหรับล็อตเข้าใหม่วันนี้นะคะแต่บอกเลยอย่างที่แจ้งไปเรามีให้เลือกมากกว่า50คันแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ
รวมทั้ง YARIS 5ประตูและ YARIS AT นะคะ
แล้วก็มีก่อนรุ่นก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมก็มี
ใช
ก็ถือว่าเป็นรถเป็นเขาเรียกว่าเพชรยนต์มีรถให้เลือก
่ เยอะ
ตอนเนี้ยน่าจะเกิน500คันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสนใจรถรุ่นไหนนะรถเล็กเล็กกลางใหญ่ รถรุ่นไหนอะไรไงแค่ทักเข้ามาสอบถามเรามีรถรุ่นนี้หารถรุ่นนี้ให้หน่อยได้ไหมโน่นนี่นั่น มีทุกรุ่นจริงๆนะคะไม่อยากจะแบบโอ้โหวันวันนึงนี่รีวิวเราก็สองคนก็คอเจ็บกันแล้วนะคะวิ่งขึ้นวิ่งลงเดี๋ยวก็เอาอีกแล้วมาอีกแล้วเข้าทั้งวันอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะซื้อรถมือสองทั้งทีนะคะให้โอกาสเพชรยนต์นิดนึงนะคะว่าลองเข้ามาดูก่อนไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะสอบถามเข้ามาได้เพราะว่าเรื่องซื้อรถมาที่เราไม่ใช่เรื่องยาก
น้ำมะนาวต้องเข้า
ค่ะ
นะคะดูรถไม่เป็นก็มาซื้อรถที่เราได้ความน่าเชื่อถือความอะไรเรามีแน่นอนด้วยความที่เรามีทั้งหมดบริเวณที่7ไร่กว่านะคะจอดรถได้ประมาณ 400-500 คันเพราะฉะนั้นเนี่ยมีให้เลือกจุกๆแน่นอนวันนี้เราสองคนก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะซื้อรถ YARIS ให้คุ้มค่าคุ้มราคามาที่เพชรยนต์นะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ